สาวลาวตะลึง การก่อสร้างถนนและสะพานที่ประเทศไทย มูลค่าแสนแสนล้าน สวัสดีครับพี่น้อง กราบทักทายสบายดี สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องยูทูบบ่าวนุ คนเก่าคนเดิมพี่น้อง พบหน้าพบตากันเช่นเก่าเช่นเคยเนาะครับ มื้อนี้เนาะครับพี่น้อง กะถือมีโอกาสดีเนาะครับ ที่บ่าวนุอยากนำคลิปนี้เนาะครับพี่น้อง ในการที่แบบเห็นสาวลาวคนนี้นะพี่น้อง ที่แบบลาวเฮ็ดยูทูบที่ค่อนข้างว่าแบบข้อมูลในการเกี่ยวกับประเทศไทยเนาะพี่น้อง ค่อนข้างมาแน่นหลาย ชื่อช่องว่าลาวเกิร์ลออฟฟิเชียลเนาะ แต่ก่อนบ่าวนุเห็นลาวไปทำงานอยู่ประเทศไทยเนาะพี่น้อง ไปเที่ยวหรือว่าไปรีวิวถนนหนทางต่างๆ เนาะ ถือว่าเป็นคนหนึ่งพี่น้องที่แบบเฮ็ดยูทูบ บ่าวนุแบบ โอ้ เห็นผู้หญิงคนนี้เก่งนะพี่น้อง เก่งหลายเนาะ ในการนำเสนอต่างๆ แบบเว้าก็เก่งพี่น้อง ข้อมูลก็แน่นเนาะ แบบโอ้โห ต้องแบบยกโป้ให้เลยนะพี่น้อง ช่องลาวเกิร์ลออฟฟิเชียลเนาะ สาวพัดคนคำม่วน ถือว่าเป็นบุคคลหนึ่งพี่น้อง ยูทูบเบอร์ลาวคนหนึ่งที่มีคุณภาพ บ่าวนุบอกเลยว่ามีคุณภาพขนาด เดี๋ยวพี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะว่าคลิปของลาวจะมีเนื้อหาแบบใด ก็คือตอนนี้เนาะพี่น้อง ลาวจะมาอยู่ประเทศลาวเนาะ มาอยู่แขวงคำม่วน ซึ่งว่าเป็นติดกับเวียงจันทน์พุ้นแหละพี่น้อง แขวงคำม่วน เดี๋ยวก่อนอื่นเนาะครับ บ่าวนุก็ต้องขอบคุณครับ คลิปทั้งช่องของลาวเกิร์ลออฟฟิเชียลเนาะพี่น้อง ที่ว่าลาวนำเนื้อหาดีๆ หรือว่าเรื่องราวดีๆ มาเผยแผ่เนาะพี่น้อง เกี่ยวกับประเทศไทย เดี๋ยวไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องว่าจะอลังการส่ำใดเนาะครับ ในการสิ่งปลูกสร้างต่างๆ เนาะของเพิ่น ก็คือเป็นสะพานเนาะนะพี่น้อง ว่าจะสร้างได้อลังการส่ำใดครับ มูลค่าสร้างจะมูลค่าแบบมหาศาลส่ำใดพี่น้อง ไปเบิ่งไปชมนำกันครับ
สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลาวเกิร์ลออฟฟิเชียลเนาะ หรือว่าช่องของพัดสาวลาวคนคำม่วนนั่นเอง ทักทายสบายดีเนาะพี่น้อง ในมื้อนี้พัดก็มีคลิปมาต้อนมาฝากทุกท่านอีกแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็คือเก่าเนาะ พัดก็มีเรื่องราวดีๆ จากทางประเทศไทย มานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนได้เบิ่งได้ชมและกะได้ฟังนำกัน นั่นก็คือเรื่องเกี่ยวกับการพัฒนาทางด้านการคมนาคมของทางประเทศไทย ซึ่งในคลิปที่ผ่านมาพัดก็ได้ลงเกี่ยวกับทางด้านการท่องเที่ยวไปแล้ว มาในคลิปนี้เฮาสิไปเบิ่งทางด้านการคมนาคม ถนนหนทางเนาะ ว่าในประเทศไทยช่วงนี้เพิ่นมีหยังพัฒนาและก็เปลี่ยนแปลงไปแน่ สำหรับที่ไปที่มาของคลิปนี้ก็คือในตอนเช้าเนาะ พัดก็ได้เข้าไปหลิ้นเฟซบุ๊กตามปกติหั้นล่ะพี่น้อง เลื่อนไปเลื่อนมาละไปเห็นข่าวข่าวหนึ่งจากทางเพจอาเซียนสกายไลน์ เพิ่นได้ลงเอาไว้ เนื้อหาในโพสต์ก็สิมีประมาณว่าเพิ่นได้ลงข่าวอัปเดตเกี่ยวกับโครงการก่อสร้างสะพานคู่ขนานสะพานพระราม 9 ของทางประเทศไทย ว่าได้สร้างสำเร็จแล้ว 100% เนาะ และกำลังเตรียมสิเปิดใช้งานในปี พ.ศ.
2567 ที่สิมาฮอดนี้เนาะท่านผู้ชม หลังจากที่พัดได้เห็นโพสต์ข่าวโพสต์นี้แล้วพัดก็นึกขึ้นมาได้เนาะ ว่าเมื่อ 2 ปีก่อนตอนที่พัดทำงานอยู่พระราม 3 กทม. พัดเคยไปรีวิวโครงการก่อสร้างสะพานแห่งนี้เนาะ นับจากมื้อนั้นจนมาฮอดมื้อนี้ก็ 2 ปีผ่านไปแล้วพี่น้อง มาเห็นในข่าวอีกเทื่อนึง เพิ่นกำลังสิเปิดแล้วท่านผู้ชม โอ้ย เสียดายบ่ได้อยู่พระราม 3 คือเก่าเด้เนาะพี่น้อง เพราะว่าบ่อนเฮ็ดงานของพัดจากพระราม 3 ไปหาสะพานดังกล่าวนี่นะ มันอยู่ห่างกันบ่กี่กิโลเมตรเองท่านผู้ชม ย่างไปก็ฮอดเนาะ ถ้าบ่เมื่อยหั้นนะ ส่วนหลายก็ขี่รถเมล์ 205 ไป จากสะพานกรุงเทพฯ หั้นนะ ไปหาบ่อนสะพานแขวนนี่นะ ประมาณ 3-4 กิโลนี่แหละพี่น้อง อุ้ย เสียดายเด้ แต่บ่เป็นหยังเนาะพี่น้อง ถึงแม้นโตของพัดสิอยู่ประเทศลาว แต่พัดก็ได้ติดตามข่าวสารเหตุบ้านการเมืองของทางประเทศไทยอยู่เป็นประจำเนาะ และในมื้อนี้ก็เช่นเดียวกันพี่น้อง หลังจากที่พัดได้เห็นข่าวข่าวนี้แล้ว ไผสิเก็บเอาไว้เบิ่งคนเดียวเนาะ ในคลิปนี้พัดก็สินำมาเล่าให้ทุกคนได้ฟัง และก็ได้เบิ่งไปนำกัน ว่าสะพานขึงคู่ขนานสะพานพระราม 9 นี้หลังจากสร้างสำเร็จแล้วสิมีความสวยงามส่ำใดเนาะ เฮาไปเบิ่งไปชมนำกันเลยท่านผู้ชม สำหรับสะพานขึงคู่ขนานสะพานพระราม 9 นี่ก็เป็นอีกหนึ่งในสะพานที่เพิ่นสร้างข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะพี่น้อง ในพื้นที่เขตกรุงเทพมหานคร สำหรับที่ตั้งของสะพานทางฝั่ง กทม. ก็คือจะตั้งอยู่ที่แขวงบางโพงพาง เขตยานนาวาเนาะ แล้วอยู่ทางฝั่งธนบุรีก็คือจะตั้งอยู่ที่เขตราษฎร์บูรณะ แขวงราษฎร์บูรณะ สำหรับสะพานแห่งนี้ก็คือเป็นสะพานถนนเนาะ เป็นประเภทสะพานขึงที่มีขนาดใหญ่ ซึ่งอยู่ในเส้นทางของทางพิเศษสายพระราม 3 ดาวคะนอง วงแหวนรอบนอกตาเวนตก ที่ดูแลโดยโครงการทางพิเศษแห่งประเทศไทย และที่สำคัญสะพานแห่งนี้ยังเป็นสะพานขึงเสาคู่แห่งทำอิดในประเทศไทย ซึ่งเพิ่นได้สร้างคู่ขนานทางด้านท้ายน้ำของสะพานพระราม 9 ส่วนรายละเอียดในตัวคู่แห่งเส้นทางของทางพิเศษสายพระราม 3 ดาวคะนอง วงแหวนรอบนอกตาเวนตก ที่ดูแลโดยโครงการทางพิเศษแห่งประเทศไทย และที่สำคัญสะพานแห่งนี้ยังเป็นสะพานขึงเสาคู่แห่งทำอิดในประเทศไทย ซึ่งเพิ่นได้สร้างคู่ขนานทางด้านท้ายน้ำของสะพานพระราม 9 ส่วนรายละเอียดในตัวของสะพานแห่งนี้ก็คือมีความยาวอยู่ที่ 780 เมตรเนาะ ความยาวในช่วงกลางสะพานหั้น 450 เมตร มีทั้งหมดแปดช่องจราจรเนาะพี่น้อง แล้วก็มีความกว้างประมาณ 42 เมตร รูปแบบการก่อสร้างก็คือเป็นคานคอนกรีตอัดแรงเนาะ รูปกล่องสำเร็จรูปนั่นเอง นอกจากสะพานแห่งนี้จะเป็นสะพานขึงเสาคู่ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแล้ว ก็ยังเป็นสะพานข้ามแม่น้ำที่กว้างที่สุดในประเทศไทยนำอีกท่านผู้ชม ส่วนที่ไปที่มาก่อนที่เพิ่นสิมีการสร้างสะพานแห่งนี้ขึ้นมา ก็สืบเนื่องมาจากว่าการสัญจรในทางพิเศษเฉลิมมหานคร ช่วงบางโค สะพานพระราม 9 ดาวคะนองนี่นะ ในช่วงเวลาเร่งด่วน รถมันติดแฮงอีหลีท่านผู้ชม และอีกเหตุผลหนึ่งก็คือตัวของสะพานพระราม 9 เองหั้นนะ เปิดใช้งานมาเป็นเวลาหลายปีแล้วก็เริ่มเก่าเนาะพี่น้อง เพิ่นก็อยากทำการปิดปรับปรุง แต่ก็ปิดบ่ได้เนาะ เพิ่นก็เลยต้องถ้าสะพานขึงคู่ขนานสะพานพระราม 9 แห่งใหม่นี้แล้วก่อน สะพานพระราม 9 ถึงสิได้ทำการปิดปรับปรุง ด้วยเหตุผลนี้แหละเนาะพี่น้อง ทางกระทรวงคมนาคมของทางประเทศไทย เพิ่นจึงได้เร่งแก้ไขปัญหานี้เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนอย่างยั่งยืน หลังจากนั้นเพิ่นจึงได้ทำการปรึกษาหารือ และก็ได้ขออนุมัติจากทางรัฐบาลเพื่อก่อสร้างสะพานนี้ขึ้นมา และในที่สุดท่านผู้ชม เมื่อวันที่ 30 พฤษภาคม 2560 เพิ่นก็ได้รับการอนุมัติจากทางรัฐบาลให้มีการก่อสร้างโครงการสะพานขึงคู่ขนานสะพานพระราม 9 แห่งนี้ขึ้นมา โดยให้ทางการพิเศษแห่งประเทศไทยเป็นผู้ดูแลนั่นเองเนาะ เอาเนาะพี่น้อง บัดนี้เฮามาเบิ่งในส่วนของการก่อสร้างสะพานแห่งนี้กันต่อเลย สำหรับโครงการก่อสร้างสะพานขึงคู่ขนานสะพานพระราม 9 ผู้ที่รับเหมาก่อสร้างก็คือทางบริษัท ช.การช่าง จำกัด มหาชนเนาะ ซึ่งงบประมาณในการก่อสร้างสะพานดังกล่าวนี่ก็คือจะอยู่ที่ 6,636,192,131 บาทกับ 80 สตางค์พี่น้อง โอ้โห งบประมาณนี้ก็คือเป็นงบประมาณของประเทศไทย 100% เนาะพี่น้อง ซึ่งเพิ่นได้เริ่มลงนามเซ็นสัญญาเมื่อวันที่ 4 ธันวา ปี พ.ศ. 2562 โดยแบ่งสัญญาออกเป็น 5 ฉบับเนาะ ในส่วนของตัวสะพานขึงคู่ขนานสะพานพระราม 9 นี่ก็คือจะอยู่ในสัญญาที่ 4 นั่นเองท่านผู้ชม หลังจากที่เพิ่นได้ลงนามเซ็นสัญญาแล้ว เวลาต่อมาเพิ่นก็ได้เริ่มทำการก่อสร้างเนาะ ในวันที่ 16 มกราคม ปี พ.ศ. 2563 โดยเพิ่นได้กำหนดระยะเวลาในการก่อสร้างอยู่ 39 เดือนเนาะ หรือว่า 3 ปีปลายนั่นเอง และหลังจากนั้นเพิ่นก็ได้เริ่มทำการก่อสร้างเนาะ ได้ลงเสาเข็มเสาทำอิฐไปเมื่อวันที่ 15 มีนา ปี พ.ศ. 2563 และหลังจากนั้นเพิ่นก็ได้เริ่มทำการก่อสร้างต่อมาเรื่อยๆ เนาะ จนมาฮอดวันที่ 22 กุมภา พ.ศ. 2566 ที่ผ่านมา เพิ่นจึงได้ทำพิธีเทคอนกรีตจุดสุดท้ายเชื่อมสะพานอย่างเป็นทางการนั่นเอง และก็ได้ก่อสร้างสำเร็จเมื่อวันที่ 30 มีนาคม พ.ศ. 2566 ที่ผ่านมา ส่วนที่เพิ่นสร้างสำเร็จแล้วนี้เพิ่นก็กำลังสิเปิดใช้งานในเดือนมีนาคม 2567 นี้เนาะพี่น้อง แต่ว่ายังบ่ทันได้เปิดอย่างเต็มระบบเนาะ มื้อที่เพิ่นเปิดอย่างเต็มระบบเลยก็คือสิเป็นช่วงเดือนพฤษภา พ.ศ.
2567 ພຸ້ນເນາະ ເພາະວ່າเพิ่นท่าทางขึ้นลงสะพานทางฝั่งธนบุรีสำเร็จก่อนเนาะ เพิ่นจึงสิทำการเปิดนั่นเองพี่น้อง เป็นจั่งใดกันแน่พี่น้อง หลังจากที่ได้เห็นความสวยงามของสะพานขึงคู่ขนานสะพานพระราม 9 ในตอนที่เพิ่นสร้างสำเร็จ 100% แล้ว พัดเองหลังจากที่ได้เห็น บอกเลยเนาะพี่น้องว่าสะพานแห่งนี้หั้นมีความสวยงามอลังการ สมแล้วเนาะที่เพิ่นยกให้เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ในกรุงเทพมหานครอีกแห่งหนึ่ง เพราะว่าสมกับการรอคอยอีหลีท่านผู้ชม ตอนที่พัดเคยไปรีวิวเมื่อ 2 ปีก่อนหั้นนะ พัดก็ได้เบิ่งแต่นำฮูปเนาะ พอบาดนี้เพิ่นสร้างสำเร็จแล้วก็คือในฮูปเป๊ะๆ เลยพี่น้อง และก็ยังสวยงามกว่าในฮูปอีกเนาะ เพราะว่าในตอนกลางคืนนั้นเพิ่นได้เปิดไฟแสงสีอย่างสวยงามกันเลยท่านผู้ชม พัดเองต้องขอชื่นชมในการพัฒนาของทางประเทศไทยเนาะ เพราะว่าเพิ่นเว้าจริง เฮ็ดจริง และก็ทำจริงเนาะ แถมงบประมาณก็ยังเป็นงบประมาณของประเทศไทย 100% แบบนี้แหละเนาะพี่น้อง เพิ่นจึงเอิ้นว่าการพัฒนาของประเทศที่เจริญแล้ว สำหรับในมื้อนี้ก็มีประมาณนี้เนาะท่านผู้ชม สำหรับข้อมูลเนื้อหาหรือว่าคำเว้าคำจาที่พัดเว้าไปในคลิป ถ้ามีอันใดผิดพลาดไปประการใด พัดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องทุกคนมา ณ ที่นี้นำเนาะ สำหรับในมื้อนี้พัดก็สิขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเด้อเนาะ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมเด้อพี่น้อง กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันคือเก่า ส่วนในทุกคลิปที่ผ่านมาพัดก็ต้องกราบขอมกขอบใจทุกคนหลายๆ เนาะ ที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจพัด พัดเองรู้สึกชื่นใจหลายพี่น้อง หลังจากที่ได้อ่านคอมเมนต์ที่ทุกท่านได้เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจพัด สำหรับในมื้อนี้ก็สิขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเด้อเนาะ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า
เอาละครับพี่น้องครับ ก็ถือว่าจบลงไปเนาะ สำหรับคลิปรีวิวสะพานเนาะพี่น้อง ของช่องลาวเกิร์ล Official โอ้โห พี่น้องก็ได้เห็นได้ชมนำกันเนาะ ถือว่าการสร้างสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะพี่น้อง มันเป็นอีหยังที่แบบ โอ้โห ค่อนข้างแบบต้องใช้มูลค่าหลายแสนล้านเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือเพิ่นทำได้ ประเทศไทยถือว่าบ่ธรรมดาอีหลีพี่น้อง ในการสร้างเพียงเวลาประมาณเกือบ 3 ปีเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าแบบ โอ้ การสร้างนะพี่น้อง บ่าวนุต้องเชื่อแบบกล้าบอกเลยว่าถ้าบ่เก่งจริงเนาะพี่น้อง บ่เก่งจริง แบบว่าเฮ็ดบ่ได้เนาะ ในการที่แบบสร้างสะพานแบบข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะพี่น้อง มันเป็น โอ้ มูลค่าที่แบบกว้างเนาะ แบบเฮาเห็นนำกันนะพี่น้อง ถือว่าข้อมูลก็ลาวเว้าไปเนาะพี่น้อง หลายๆ อย่างนั่นแหละ ก็คือแบบ โอ้ บ่าวนุแบบตะลึงในความสามารถของเจ้าของช่องเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือสาวพัดคนคำม่วน ถือว่าแบบข้อมูลแน่นขนาดพี่น้อง ในการที่ว่าเฮ็ดคลิป เฮ็ดยูทูบของลาวเนาะ แต่ละตอนแต่ละวรรคที่ลาวแบบศึกษาข้อมูลค่อนข้างว่าสุดยอดหลายพี่น้อง บ่าวนุเห็นผู้หญิงคนแรกเนาะ คนแรกอีหลีในประเทศลาวเลย ที่แบบนำคลิป เฮ็ดคลิปแบบค่อนข้างว่าใส่ความรู้ของตัวเองที่แบบมาเผยแพร่นะพี่น้อง แบบลาวความจำดีขนาดเนาะ ในการอ่าน แบบว่าเป็นนักข่าวได้เลยนะพี่น้อง เป็นนักข่าวได้เลยเนาะ สำหรับแบบความรู้ของลาว แล้วก็การเว้าการจาถือว่าเก่งหลายเนาะ สาวพัดคนคำม่วน จั่งใดก็ฝากพี่น้องไปเบิ่งไปชมคลิปเพิ่นได้เด้อครับพี่น้อง ช่องลาวเกอ Official เนาะครับเนาะ ไปเบิ่งไปชมคลิปของเพิ่นได้ โอเคครับพี่น้อง ก็ประมาณนี้เนาะ บ่าวนุก็นี่แหละครับ ก็คือเป็นหยังคนลาวจึงชื่นชมประเทศไทยเนาะ เพราะว่าการสร้างสาแต่ละอย่างนี่บอกเลยว่าอลังการงานสร้างเนาะครับพี่น้อง ถือว่าแบบมูลค่าหลายแสนล้านเนาะ ถ้าว่าบ่มีความสามารถ บ่เก่งจริงเนาะ ก็ถือว่าเฮ็ดบ่ได้เนาะพี่น้อง ในการที่แบบสิ่งปลูกสร้างแต่ละอย่างอะนะ แบบหลายๆ บ่อนเนาะพี่น้อง บ่าวนุแบบเห็นหลายๆ บ่อนเนาะในการสร้าง บ่ว่าจะเป็นตึกบ่พี่น้อง หรือว่าอาคารต่างๆ เนาะ ถนนหนทาง แบบค่อนข้างว่าถ้าบ่เก่งจริงนี่เฮ็ดบ่ได้แน่นอนเนาะครับเนาะ โอเคครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เนาะ ก็ต้องขอบคุณคลิปต้นฉบับทั้งช่องลาวเกอ Official เนาะครับ ที่ว่าสรรหาข้อมูลดีๆ มานำเสนอในมื้อนี้เนาะครับ ได้ก็ฝากเบิ่งโฆษณาเนาะพี่น้อง ฝากกดติดตามทางช่องบ่าวนุ และก็ช่องของสาวพัดคนคำม่วนเนาะพี่น้อง จะได้ก็เป็นกำลังใจให้ทางยูทูบเบอร์ลาวเด้อครับ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สบายดี สวัสดีครับ บ๊ายบาย